มวลกระดูกของทุกคนครับสั่งสมมาตั้งแต่เราอายุน้อยๆตั้งแต่เด็กจนกระทั่งมวลกระดูกของเราเนี่ยจะสูงสุดเมื่ออายุประมาณ สามสิบ ปีครับและหลังจากนั้นนะครับทุกๆปีเนี่ยมวลกระดูกก็จะลดลงเรื่อยๆปีละ ศูนย์จุดห้า ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ครับนั่นแปลว่าถ้าเมื่อไหร่ก็ตามเราอายุใกล้ หกสิบ ก็อาจจะมีภาวะกระดูกพรุนครับภาวะกระดูกพรุนนั้นเนี่ยบ่งบอกว่ามวลกระดูกของเราจะลดลงกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ และโดยเฉพาะในคุณผู้หญิงครับที่ถึงวัยหมดประจำเดือนคือตั้งแต่อายุ ห้าสิบ ปีขึ้นไปเนี่ยก็มีโอกาสที่จะเกิดภาวะกระดูกพรุนสูงกว่าในผู้ชายครับและปัจจัยเสี่ยงที่ทำให้เกิดโรคนี้ก็คือภาวะขาดแคลเซียมครับขาดวิตามินดีการไม่ออกกำลังกายการสูบบุหรี่การดื่มเหล้าและที่สำคัญครับใครที่เป็นโรคข้ออักเสบรูมาตอยด์นั้นก็มีความเสี่ยงที่จะเป็นโรคกระดูกพรุนเยอะขึ้นครับ โดยที่เราสามารถที่จะป้องกันภาวะกระดูกพรุนได้ตั้งแต่อายุเราน้อยๆครับตั้งแต่เนิ่นๆด้วยสิ่งที่ผมจะเล่าให้ฟังสามสิ่งนี้ครับ อันดับแรกครับเราสามารถป้องกันภาวะกระดูกพรุนได้ตั้งแต่วัยเด็กครับโดยเด็กทุกคนเนี่ยควรจะได้รับการดื่มนมอย่างน้อยๆสุดวันละ สี่ถึงห้า กล่องครับเพราะในนมมีแคลเซียมช่วยเสริมกระดูกได้และช่วยพัฒนากระดูกของเขาให้มีมวลกระดูกเยอะขึ้นจนเขาถึงอายุ สามสิบ ปีครับและการที่ให้เด็กเนี่ยเล่นกลางแดดอ่อนๆครับโดยเฉพาะแดดในช่วงเช้าและก็แดดในช่วงเย็นครับซึ่งการที่เล่นกลางแดดนั้นเนี่ยก็ต้องอาศัยเวลาประมาณครึ่งชั่วโมงถึง สี่สิบห้า นาทีจะทำให้ร่างกายของเด็กดูดซึมแคลเซียมได้ดีขึ้นและมีการสร้างวิตามินดีและทำให้กระดูกแข็งแรงครับ อันดับต่อมานะครับในวัยผู้ใหญ่ครับวัยผู้ใหญ่ทุกคนเนี่ยก็ควรทำคล้ายเด็กครับก็คือต้องดื่มนมทุกวันครับอย่างน้อยก็วันละ สามถึงสี่ กล่องนะครับไม่ว่าจะเป็นนมวัวหรือนมถั่วเหลืองหรือนมอะไรก็ตามที่มีแคลเซียมเป็นส่วนประกอบที่อยู่ในนมครับและต้องงดเหล้างดเบียร์ครับงดบุหรี่ครับเพราะสิ่งเสพติดเหล่านั้นจะมีสารบางตัวที่ทำลายการดูดซึมมวลกระดูกอยู่ครับและสุดท้ายครับควรต้องออกกำลังกายอย่างน้อยวันละประมาณครึ่งชั่วโมงเพื่อเสริมกระดูกให้แข็งแรงและช่วยเพิ่มมวลกระดูกครับ และสุดท้ายครับสำหรับผู้สูงอายุนะครับที่อายุเกิน หกสิบ ปีขึ้นไปเนี่ยก็ควรจะต้องมีการออกกำลังกายที่มีการลงน้ำหนักอย่างน้อย ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีต่อวันครับการออกกำลังกายที่ลงน้ำหนักยกตัวอย่างเช่นการเดินเร็วการวิ่งครับการเล่นแบดมินตันการเล่นเทนนิสส่วนการที่ออกกำลังกายไม่ลงน้ำหนักนะครับยกตัวอย่างเช่นการว่ายน้ำนะครับการซิทอัพนะครับหรือว่าการปั่นจักรยานอยู่กับที่ซึ่งเป็นการออกกำลังกายในแนวราบนะครับ ซึ่งจะไม่มีการลงน้ำหนักเกิดขึ้น โดยภาพรวมนะครับ ภาวะกระดูกพรุนนั้นก็จะเป็นเหตุอันหนึ่งที่มีความเสี่ยงทำให้เกิดภาวะกระดูกหักครับ การที่เรากระดูกหักนั้นก็จะต้องรักษาในโรงพยาบาลด้วยการผ่าตัด หรือว่าต้องมีการดึงกระดูกเป็นระยะเวลานานหลายเดือนครับ และมีความเสี่ยงที่เราจะทำให้เราติดเชื้อ หรือว่ามีโอกาสอื่นๆ ที่จะเกิดขึ้นในโรงพยาบาลมากมาย ดังนั้นการป้องกันภาวะกระดูกพรุนที่ผมได้กล่าวไปแล้วนั้น ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ทุกคนจำเป็นต้องทำนะครับ สำหรับใครที่เข้าดูคลิปนี้แล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และใน YouTube กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้ด็อกเตอร์ไมค์ด้วยนะครับ